นี่นะคะ ชีวิต slow life ไม่ต้องไปที่ไหน อยู่ที่ไหนก็สุขใจ ขอให้แต่เราพอใจ อยู่ที่ไหนก็มีความสุข ถ้าเราพอใจในสิ่งที่มีใสทีเดียวนะคะ เช้าๆนะคะ แต่แดดแอบแรงนะคะ แล้วก็ทำให้พวกเรารู้สึกว่าสดชื่นค่ะนิชามองบรรยากาศวันนี้ถือว่าเป็นแบบมุมดีๆเลยนะคะกันแล้วก็ สุดความสดชื่น แล้วแต่ใครจะมอง มุมแล้วแต่ใครจะมองนะคะ เป็นความสดชื่นของใครของเรานะคะ บรรยากาศที่ดีๆเช้านี้จิบกาแฟเย็นจิบกาแฟร้อนๆอุ่นๆนะคะ กับบรรยากาศที่ดีๆ ธรรมชาติข้างหนองน้ำนะคะ ทักทายกันค่ะในวันหยุด ทักทายกันในยามค่ะ เช้านี้จิบกาแฟเย็นจิบกาแฟร้อนๆอุ่นๆนะคะ กับบรรยากาศที่ดีๆ ธรรมชาติข้างหนองน้ำนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศ สวยงามมากๆกับกาแฟแก้วเล็กนะคะ นั่งอยู่นี่ค่ะ บรรยากาศ สวยงามมากๆกับกาแฟแก้วเล็กนะคะ นั่งอยู่ บรรยากาศยามเช้าสดใสไหมคะ ลมพัดพลิ้วไหวนะคะ เสียงนกเล็กๆร้องนะคะ กับกันแล้วก็ สุดความสดชื่น แล้วแต่ใครจะมอง มุมแล้วแต่ใครจะมองนะคะ เป็นความสดชื่นของใครของเรานะคะ บรรยากาศที่ดีๆบรรยากาศตอนเช้าค่ะ ตอนนี้นะคะ เช้าๆกับบรรยากาศเช้านี้นะคะ ทักทายกันค่ะในวันหยุด ทักทายกันในยามวันนี้นะคะ ก็แดดก็ตกกระทบลงมานะคะ ก็ทำให้สว่างสดนะคะ ดูสิคะ ดูธรรมชาติ ดูความสุข ความสุขสัมผัสได้นะคะ ความสุข ความสุขที่ทวินหา แม้ว่าจะได้ใสทีเดียวนะคะ เช้าๆนะคะ แต่แดดแอบแรงนะคะ แล้วก็ทำให้พวกเรารู้สึกว่าสดชื่นค่ะนิชามองบรรยากาศวันนี้ถือว่าเป็นแบบมุมดีๆเลยนะคะ นี่นะคะ ชีวิต slow life ไม่ต้องไปที่ไหน อยู่ที่ไหนก็สุขใจ ขอให้แต่เราพอใจ อยู่ที่ไหนก็มีความสุข ถ้าเราพอใจในสิ่งที่มี มองมุมสวยมันก็สวย มองมุมสวยก็สวยงามนะคะ มองให้เป็นบวกก็เป็นบวกนะคะ นี่ค่ะ ธรรมชาติ วันนี้มานั่งชมบรรยากาศริมหนองน้ำเอาบรรยากาศสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ยามเช้าค่ะ ก็เป็นเช้าที่ดีๆ เช้าที่สดใส แดดส่งมา นี่ค่ะ นะคะ ดูสิคะ ดูธรรมชาติ ดูความสุข ความสุขสัมผัสได้นะคะ ความสุข ความสุขที่ทวินหา แม้ว่าจะได้ค่ะ ใสทีเดียวนะคะ เช้าๆนะคะ แต่แดดแอบแรงนะคะ แล้วก็ทำให้พวกเรารู้สึกว่าสดชื่นค่ะนิชามองบรรยากาศวันนี้ถือว่าเป็นแบบมุมดีๆเลยนะคะนะคะเรามาสุขเรามาสุขร่วมกัน เรามาทุกข์เรามา เช้าที่ดีๆ เช้าวันนี้นะคะ กับกาแฟแล้วก็บรรยากาศเช้านี้จิบกาแฟเย็นจิบกาแฟร้อนๆอุ่นๆนะคะ กับบรรยากาศที่ดีๆ ธรรมชาติข้างหนองน้ำนะคะ เอาความสุขของเช้านี้มาเติมพลังให้กันและกันนะคะ สวัสดีเช้าวันใหม่ค่ะนะคะ บรรยากาศที่ดีๆนะคะ ความสุขสัมผัสได้นะคะใช่ค่ะ บรรยากาศ สวยงามมากๆกับกาแฟแก้วเล็กนะคะ นั่งดีค่ะ ริมหนองนะคะ ชมบรรยากาศชมความเบื้องว้างนะคะชมความสุขที่เราได้สัมผัสมาเนาะนะคะ อยากให้ทุกๆคนได้มาชม แล้วก็ความสุขของแต่ละคนไม่เท่ามาช้าๆแต่ก็ได้มาธรรมชาติบ้านเราเท่านี้ก็พอใจมีความกันแล้วก็ สุดความสดชื่น แล้วแต่ใครจะมองมุมแล้วแต่ใครจะมองนะคะ เป็นความสดชื่นของใครของเรานะคะ บรรยากาศที่ดีๆค่ะ เอาความสุขของเช้านี้มาเติมพลังให้กันและกันนะคะ สวัสดีเช้าวันใหม่ค่ะนะคะ บรรยากาศที่ดีๆนะคะ ความสุขสัมผัสได้นะคะ นะคะ ดูสิคะดูธรรมชาติดูความสุขความสุขสัมผัสได้นะคะ ความสุขความสุขที่ทวินหา แม้ว่าจะได้มีแล้วก็ มีในสิ่งที่เราพอใจนะคะ ก็พิชาก็เอากำลังใจมาฝากเอาบรรยากาศที่ดีๆมาฝากนะคะหนองน้ำก็สวยงาม ธรรมชาติก็สวยงามด้วยนะคะ ความสดชื่นนะคะ กินกาแฟที่ไหนเรามีความสุข ก็แล้วแต่ที่ใจเรานะคะ อยากจะไปนั่งที่ไหน ถ้าใจเราชอบเราก็มีความสุขนะคะ ดีนะคะ นี่อรุณสวัสดิ์เช้านี้ที่หนองน้ำนะคะ ดื่มด่ำกับบรรยากาศยามเช้าๆที่สวยงามนะคะ มองมุมสวยมันก็สวย มองมุมสวยก็สวยงามนะคะ มองให้เป็นบวกก็เป็นบวกนะคะ นี่ค่ะ ธรรมชาตินะคะ ดูสิคะ ดูธรรมชาติ ดูความสุข ความสุขสัมผัสได้นะคะ ความสุข ความสุขที่ทวินหา แม้ว่าจะได้ บรรยากาศยามเช้าสดใสไหมคะ ลมพัดพลิ้วไหวนะคะ เสียงนกเล็กๆร้องนะคะ กับ มองมุมสวยมันก็สวย มองมุมสวยก็สวยงามนะคะ มองให้เป็นบวกก็เป็นบวกนะคะ นี่ค่ะ ธรรมชาติความสดใสสวยงามกับบรรยากาศรอบๆตัวเรา มีความสุขทุกคนนะคะ ทุกๆวันค่ะ Morning ค่ะ ความสดใสสวยงามกับบรรยากาศรอบๆตัวเรา มีความสุขทุกคนนะคะ ทุกๆวันค่ะ Morning ค่ะ ด้วยนะคะ ความสดชื่นนะคะ กิน กินกาแฟที่ไหนเรามีความสุข ก็แล้วแต่ที่ใจเรานะคะ อยากจะไปนั่งที่ไหน ถ้าใจเราชอบเราก็มีความสุขนะคะ ด้วยนะคะ ความสดชื่นนะคะ กินกาแฟที่ไหนเรามีความสุข ก็แล้วแต่ที่ใจเรานะคะ อยากจะไปนั่งที่ไหน ถ้าใจเราชอบเราก็มีความสุขนะคะกันนะคะ บางคนก็มีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองได้มา บางคนก็มีความสุขกับธรรมชาติ บางคนก็มีความสุขกับเงินตราหลายๆอย่างนะคะ แต่ก็มีความสุขทุก ๆ จุดนั่นแหละเช้านี้จิบกาแฟเย็นจิบกาแฟร้อนๆอุ่นๆนะคะ กับบรรยากาศที่ดีๆ ธรรมชาติข้างหนองน้ำนะคะ กันนะคะ บางคนก็มีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองได้มา บางคนก็มีความสุขกับธรรมชาติ บางคนก็มีความสุขกับเงินตราหลายๆอย่างนะคะ แต่ก็มีความสุขทุก ๆ จุดนั่นแหละ เอาความสุขของเช้านี้มาเติมพลังให้กันและกันนะคะ สวัสดีเช้าวันใหม่ค่ะนะคะ บรรยากาศที่ดีๆนะคะ ความสุขสัมผัสได้นะคะ บรรยากาศตอนเช้าค่ะ ตอนนี้นะคะ เช้าๆกับบรรยากาศเช้านี้นะคะ ใสทีเดียวนะคะ เช้าๆนะคะ แต่แดดแอบแรงนะคะ แล้วก็ทำให้พวกเรารู้สึกว่าสดชื่นค่ะ วิชามองบรรยากาศวันนี้ถือว่าเป็นแบบมุมดีๆเลยนะคะ ดูสิคะ ดูธรรมชาติ ดูความสุข ความสุขสัมผัสได้นะคะ ความสุข ความสุขที่ทวินหา แม้ว่าจะได้วันนี้นะคะ ก็แดดก็ตกกระทบลงมานะคะ ก็ทำให้สว่างสด บรรยากาศยามเช้าสดใสไหมคะ ลมพัดพลิ้วไหวนะคะ เสียงนกเล็กๆร้องนะคะ กับใสทีเดียวนะคะ เช้าๆนะคะ แต่แดดแอบแรงนะคะ แล้วก็ทำให้พวกเรารู้สึกว่าสดชื่นค่ะ วิชามองบรรยากาศวันนี้ถือว่าเป็นแบบมุมดีๆเลยนะคะ กาแฟแก้วเล็กๆนะคะ ให้บรรยากาศที่ดีๆนะคะ บรรยากาศที่สวยงาม เราก็มาดื่มแล้วก็มาชมบรรยากาศด้วยกัน แล้วก็สุดความสดชื่น แล้วแต่ใครจะมอง มุมแล้วแต่ใครจะมองนะคะ เป็นความสดชื่นของใครของเรานะคะ บรรยากาศที่ดีๆ ให้ทุกๆคนได้เจอนะคะ รอยยิ้มที่สดใส ส่งกำลังใจกับเพื่อนทุกๆคน ทานกาแฟสักแก้ว แล้วเราก็มานั่งคุยกันเบาๆนะคะ ในบรรยากาศนี้ค่ะ วันนี้มานั่งชมบรรยากาศริมหนองน้ำเอาบรรยากาศสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ยามเช้าค่ะ ก็เป็นเช้าที่ดีๆ เช้าที่สดใส แดดส่งมา เอาความสุขของเช้านี้มาเติมพลังให้กันและกันนะคะ สวัสดีเช้าวันใหม่ค่ะนะคะ บรรยากาศที่ดีๆนะคะ ความสุขสัมผัสได้นะคะ บรรยากาศหนองน้ำนะคะ อรุณสวัสดิ์นะคะ ดื่มกาแฟค่ะนะคะ เรามาสุขร่วมกัน เรามาทุกข์เรามา เช้าที่ดีๆ เช้าวันนี้นะคะ กับกาแฟแล้วก็บรรยากาศนะคะ ดูสิคะ ดูธรรมชาติ ดูความสุข ความสุขสัมผัสได้นะคะ ความสุขความสุขที่ถวิลหา แม้ว่าจะได้กันแล้วก็สุดความสดชื่น แล้วแต่ใครจะมอง มุมแล้วแต่ใครจะมองนะคะ เป็นความสดชื่นของใครของเรานะคะ บรรยากาศที่ดีๆ มาช้าๆ แต่ก็ได้มาธรรมชาติบ้านเราเท่านี้ก็พอใจ มีความเช้านี้จิบกาแฟเย็นจิบกาแฟร้อนๆอุ่นๆนะคะ กับบรรยากาศที่ดีๆ ธรรมชาติข้างหนองน้ำนะคะ สวยงามเสมอธรรมชาติอยู่รอบตัวเรานะคะ สวยงามนะคะ อยากให้ทุกๆคนได้เห็นนะคะ นี่นะคะความสุขมากๆนะคะ <laughs> มีความสุขค่ะ สุขใจที่ได้ทำสุขใจที่ได้มีนะคะกันนะคะ บางคนก็มีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองได้มา บางคนก็มีความสุขกับธรรมชาติ บางคนก็มีความสุขกับเงินตราหลายๆอย่างนะคะ แต่ก็มีความสุขทุก ๆ จุดนั่นแหละใสทีเดียวนะคะ เช้าๆนะคะ แต่แดดแอบแรงนะคะ แล้วก็ทำให้พวกเรารู้สึกว่าสดชื่น